โทรศัพท์ห้อง iPhone ห้องอะไรเหล่านี้ระมัดระวังให้ดี นอกจากนั้นบอกเฮ้ยถ้าชัวร์นี่คือเลขบัญชีนะฮะเลขบัญชีเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นบัญชีคุณเองไหมแบบไหนยังไงทางที่ดีบอกให้ถ่ายหน้าคู่กับบัตรประชาชนมาเลยว่าคุณคือใครตรงกับเลขบัญชีไหมอันนี้ชัวร์แต่ส่วนมากเขาจะบอกให้เลขบัญชีของบริษัทของร้านค้า อันนี้ก็ถือว่าต้องเสี่ยงนะฮะในการที่จะโอนไปแล้วจะได้ไม่ได้ก็ต้องตรวจสอบกันดีๆนะครับตรวจสอบผู้ขายตรวจสอบคุณภาพตรวจสอบราคาให้มันชัดเจน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการตกลงซื้อ มีการโอนเงินไปแล้วบอกเฮ้ยมันไม่โอนมาสักทีมันไม่ยอมส่งสินค้าให้สุดท้ายบอกปิดเว็บหนีเฉยเลยโอ้โหไอ้คนแบบช็อกนะเว้ยไอ้เฉพาะรอนานๆนี่ก็ใจจะขาดอยู่แล้วนะครับแต่พอส่งโอนเงินไปปั๊บปิดเว็บหนีโอ้โหแบบไอ้เราส่งช้าเราก็เครียดถูกไหมเราปิดเว็บหนีแบบโอ้ปีแตกจะระเบิดเลยบอกเฮ้ยทำยังไงอะจะได้คืนนะฮะก็ตรงนี้พี่อานนท์พยายามหาทางช่วยแล้วบอกทำวิธีไหนที่มันจะพอได้เงินคืน จากความอยากได้กลายเป็นความ สมเพชตัวเองอยากได้เงินคืนนะสินค้ากูไม่เอาละกูอยากได้เงินคืนอย่างเดียวนะครับตรงนี้หลายคนมีการเข้าแจ้งความ แต่ทางตำรวจเขาก็บางครั้งนะงานเขาเยอะเขาก็มองเห็นเป็นคดีที่จิ๊บจ้อย และเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะมีจำนวนปริมาณเยอะเขาก็พยายามจะทำเรื่องให้ช้าบ้างบ่ายเบียงบ้างไม่อยากรับบ้าง เหล่านี้ก็ถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งในการที่เราจะติดตามเงินที่เราโอนไปคืน แต่ในเบื้องต้นนะฮะเราก็ควรที่จะมีการเข้าแจ้งความ การแจ้งความก็คือสถานีท้องที่ที่จะดำเนินคดีก็เป็นสถานที่ที่โอนเงินนะฮะจำไว้เลย ไปแจ้งที่สผอที่โอนเงิน แต่ถ้าคุณจะไปแจ้งที่กองบังคับการปราบปราม ทุจริตนะฮะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติคุณก็ต้องไปขึ้นศาลที่กรุงเทพแต่ทางที่ดีแจ้งในท้องที่ที่เราโอนเงินตรงนี้จะดีกว่า โดยนำหลักฐานนะฮะโพสต์โปรไฟล์ตัวตนของเขาเนี่ยเข้าไปแจ้งนะแล้วก็จะมีโพสต์ขายสินค้าตัวอย่างสินค้าราคาสินค้า จากนั้นก็ดูในข้อความแชทไลน์ที่คุยกันปริ้นถ่ายเอกสารให้เรียบร้อยเหล่านี้นะครับเอาไปให้ตำรวจ นอกจากนั้นก็คือต้องดูที่เลขบัญชีด้วยนะฮะว่ามีการโอนเงินเท่าไหร่นะว่ามีการส่งมอบเงินให้เขาจริงก็ต้องมีสลิปของตำรวจไปด้วย ซึ่งตรงนี้สามารถที่ไปแจ้งความ แต่สิ่งที่เราจะได้เร็วนี่คืออะไรรู้ไหม หลังจากเราแจ้งความนะฮะให้ร้อยเวรรับแจ้งความเพื่อดำเนินคดีจากนั้นขอร้อยเวรวิงวอนอ้อนวอนเลย ขอหนังสืออายัด หนังสืออายัดบัญชีนี้นะฮะเพื่อที่เราจะได้นำหลักฐานการแจ้งความคำขออายัดบัญชีติดต่อธนาคารเพื่อล็อกเงินในบัญชีตรงนี้ไว้ก่อนนะเพื่อที่จะให้ตำรวจเขาสั่งเบิกจ่ายมาคืนเราได้ ต้องรีบไปนะฮะหลังจากตำรวจรับแจ้งออกหนังสืออายัดให้คุณถือไปเลยนะฮะถือไปธนาคารเลยนะพร้อมหลักฐานบัญชีธนาคารเราต้นทางที่มีการโอนเงินนะฮะแล้วก็หมายเลขบัญชีของธนาคารนี้แหละที่ตำรวจสั่งอายัดเลขตรงนี้ไปที่ธนาคารสาขาไหนก็ได้ยื่นเข้าไป เพื่อที่ให้เขาล็อกบัญชีตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเงินที่เราโอนไปมันจะได้ไม่หายไปไหน หลังจากนั้นเราส่งหลักฐานทั้งหมดทั้งการแจ้งความทั้งหลักฐานการอายัดบัญชีส่งไปหามันอีกทีหนึ่งบอกอ้วแจ้งความแล้วขอเงินคืนได้ไหมอ้วจะถอนฟ้องให้นะฮะเพราะว่าถ้ารอตำรวจดำเนินคดีบางครั้งมันช้า นะเราไปตามเรื่องตามอะไรบางทีมันช้าจนเบื่อหน่ายบางครั้งบอกถ้าเกิดว่าโอนเงินคืนฉันจะถอนฟ้องขู่ไปก่อนแยบไปถ้ามันโอนคืนมาก็จบนะฮะก็แจ้งตำรวจว่าไม่ประสงค์ดำเนินคดีก็ปลดอายัดบัญชีตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ยอมนะฮะก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปให้ถึงที่สุดนะครับดังนั้นเบื้องต้นก็คือสิ่งที่เราจะได้เงินคืนคือต้องล็อกบัญชีให้เร็วที่สุดนะฮะเข้าแจ้งความนำหลักฐานนะครับก็จะมีภาพโปรไฟล์ภาพถ่ายนะฮะ ก็รีบเข้าไปแจ้งความนะครับ ประกอบด้วยภาพโปรไฟล์ของเขาโพสต์ขายสินค้าแชทที่คุยสนทนาบัญชี และหลักฐานการโอนเงินเข้าแจ้งดำเนินคดี ขอให้ตำรวจออกหนังสืออายัดแล้วรีบไปอายัดที่ธนาคารนะครับ ตรงนี้เราก็พอที่จะล็อกเงินและได้เงินคืนได้นะ ส่วนความผิดที่เขากระทำมันก็จะมีความผิดฐานฉ้อโกงมาตรา 341 นะฮะฉ้อโกงทรัพย์ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาท นอกจากนั้นก็จะเป็นการโพสต์สินค้าตรงนี้แหละ ถ้าตำรวจถามว่าจะแจ้งอะไรมีฉ้อโกงกับพรบคอมพรบคอมผิดมาตรา 14 นะฮะนำเข้าสู่ระบบซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จในประการที่จะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซึ่งตรงนี้โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะฮะดำเนินคดี 2 ข้อหานี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขายอมชดใช้เงินคืนเราก็แจ้งเฉพาะฉ้อโกงไว้ก่อนก็ถอนได้ แต่ถ้าแจ้งพรบคอมแล้วถอนไม่ได้เพราะเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้นะฮะการที่จะป้องกันที่จะไม่ให้ ซื้อของแล้วผิดพลาดเนี่ยเฮ้ยมันยากจริงๆนะฮะทนายอานนท์ก็ถือว่าพยายามหาช่องทางจะช่วย แต่จุดใหญ่ใจความคือบัญชีตรงนี้ต้องรีบแจ้งให้เร็วแล้วก็อายัดให้เร็วนะฮะเมื่อครบกำหนดสินค้าปกติการซื้อมันจะต้องส่งเลขไปรษณีย์มาให้หมายเลขนำส่ง ถ้าไม่มีหมายเลขนำส่งหรือเช็คแล้วหมายเลขปลอมคุณควรจะรู้แล้วนะฮะต้องรีบเข้าแจ้งความเพื่อบล็อกบัญชีนี้ให้เร็วที่สุด แต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็คงต้องตามไปที่ศาลนะฮะก็มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะพยายามหาทางมาช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ